สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะแนนรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ เพราะจะได้แชร์เคล็ดลับในการต่อสู้กับแสงแดด ความร้อนจากแดดด้วยนะคะ ด้วยวิธีการทาครีมกันแดดนั่นเอง แต่ไม่ใช่การทาเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ทาทีเดียวแล้วจบ แต่มันมีเคล็ดลับเล็กๆ ด้วยการทดลองแล้วก็ค้นหาวิธีต่างๆนะคะ รวมไปถึงมีผู้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย และได้ผลลัพธ์ที่ดีก็คือทำให้ผิวดูใสขึ้น ดูสว่างขึ้นและตอบโจทย์โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหารอยสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำได้ดีอีกด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามเคล็ดลับนี้พร้อมกันเลยค่ะ เมื่อผิวของเราสัมผัสกับแสงแดดนะคะ ที่มีรังสี UVA UVB ยังรวมไปถึงความร้อนจากแสงแดดด้วยนะคะทำร้ายผิวของเราลึกถึงระดับเนื้อเยื่อหรือระดับเซลล์เลยนะคะ สิ่งเหล่านี้ยังไปกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยจะต้องมีการผลิตเม็ดสีขึ้นมา นั่นก็คือเมลาโนไซต์นะคะ ที่อยู่ใต้ผิวของเราจะต้องผลิตเมลานิน pigment ขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่งผลให้ผิวเรามีสีที่เข้มขึ้น ยังรวมไปถึงภาวะการอักเสบของผิวของเราเกิดขึ้นด้วย คนที่มีสิวนะคะ ก็จะเป็นรอยสิวที่เข้ม ยังรวมไปถึงคนที่มีภาวะเป็นฝ้า ฝ้าก็เข้มขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่โรคร้ายอะไร เพียงแต่ว่าร่างกายเนี่ยพยายามปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนั่นเองนะคะและถ้ามันผลิตมากเกินไปนะคะ ก็อาจทำให้เราเสียความมั่นใจ แล้วก็มีปัญหาผิวตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดด่างดำฝ้ากระรอยสิวนั่นเองค่ะ เราไม่สามารถห้ามแสงแดดได้นะคะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการหลบเลี่ยงแสงแดดและปกป้องผิวจากแสงแดดนั่นเองนะคะ แพทย์ผิวหนังได้แนะนำว่าผิวเราควรได้รับการปกป้องจากแสงแดดด้วยวิธีการทาครีมกันแดดตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ วิธีทากันแดดที่ถูกต้องนะคะ ก็คือทาก่อนออกแดดประมาณ 15-20 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ และทาปริมาณ 2 ข้อนิ้ว แต่มันก็ไม่เพียงพอในสำหรับบางคน โดยเฉพาะสภาพอากาศเมืองไทยเรานะคะ รวมไปถึงกิจกรรมในแต่ละวันของเราก็แตกต่างกัน มันก็อาจไม่เพียงพอในสำหรับบางคนนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้แนนก็เลยมาแชร์เคล็ดลับนะคะ ที่ได้ทดลองกับตัวเองรวมไปถึงคนที่ร่วมกับโปรเจกต์เล็กๆตัวนี้นะคะ ก็คือมีทั้งพี่น้องเพื่อนๆนะคะ ได้นำเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้และพบว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้น ผิวสว่างขึ้นนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวและฝ้าเนี่ยก็พบว่าทำให้รอยเหล่านี้จางลงเร็ว คนที่เป็นฝ้าก็ไม่เข้มขึ้นอีกด้วยค่ะ มาเริ่มรู้จักโครงสร้างของใบหน้าของเราก่อนนะคะ เพราะแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีความสูงต่ำแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการโดนผลกระทบจากแสงแดดมันเลยไม่เท่ากันนะคะ สังเกตได้จากบริเวณที่สูงที่สุดของใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก จมูก คางเหนือริมฝีปากและโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ มักจะปรากฏความหมองคล้ำและเกิดฝ้าบริเวณเหล่านี้ได้ง่ายเลยค่ะ เพราะสัดส่วนผิวหน้าของเรามีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ จึงทำให้สีผิวหน้าของเรา อาจมีความแตกต่างนะคะ บางคนเนี่ยตรงหัวคิ้วเปลือกตา หรือแม้แต่ช่วงแนวกรามนะคะ สีผิวยังไม่เท่ากัน เมื่อเทียบกับทั่วใบหน้าของเรานะคะสำหรับวิธีการทาครีมกันแดดของเราจะมี2 step ด้วยกันค่ะ step ที่1นะคะ ให้เราบีบครีมกันแดดออกมาประมาณ1ข้อนิ้ว หรือ1ข้อนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ โดยเลือกทาบริเวณสูงที่สุดของใบหน้าค่ะ นั่นก็คือหน้าผากโหนกแก้มทั้งสองข้าง จมูก เหนือริมฝีปากและคางค่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ อาจเพิ่มปริมาณการทาได้นะคะ ตามบริเวณที่ฝ้าเกิดขึ้นค่ะ step ที่2นะคะ ให้เราบีบครีมกันแดดออกมาประมาณ2ข้อนิ้วนะคะ รอบนี้เราจะทาทุกส่วนของใบหน้าค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราสามารถทาแป้งหรือเมคอัพต่อได้เลยค่ะ วิธีทากันแดดของเราก็มีเพียง2 step นี้เท่านั้นนะคะ แต่เพื่อผลลัพธ์ที่ตรงกับโปรเจกต์นี้ก็คือเรามีเงื่อนไขว่าจะต้องบำรุงด้วย whitening นะคะ หรือสกินแคร์นะคะ ที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งหรือควบคุมการผลิตเม็ดสีผิวหรือเมลานินนะคะ เพื่อทำให้ผิวเราดูสว่างได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มีหลายคนนะคะไม่ชอบทาครีมหรือว่าการทาครีมหลายตัวเหตุผลก็เพราะว่าถ้าทาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวมันเหนอะหนะผิวและโดยเฉพาะอากาศบ้านเรานะคะ อาจทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยดูเหนียวใช่ไหมคะ ก็เลยไม่อยากทาครีมอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะแนะนำว่าให้ลองมองหาที่เป็นเซรั่มหรือว่าเป็นครีมเจลนะคะ ที่เป็นเนื้อบางเบาก็ได้นะคะ ที่มีคุณสมบัติอย่างที่แนนบอกไปแล้ว มาทาบำรุงผิวเป็นประจำทั้งเช้าและเย็นนะคะ ถ้าให้แนะนำที่มองหาได้ง่ายที่สุดก็จะเป็นพวกวิตามินซีนะคะ หรือเราจะใช้เป็นในรูปแบบของเซรั่มก็ได้ จะเนื้อบางเบากว่ารูปแบบของครีมนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่อยากจะมีผิวกระจ่างใส ผิวดูสว่างขึ้นและตอบโจทย์โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ รอยสิวต่างๆ จะได้จางลงได้อย่างรวดเร็วด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่เรารักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปค่ะ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์และกดแชร์ไป และอยากสนับสนุนแนนนะคะ เพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่งเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ